เหนื่อยกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่เหนื่อยขอเสียงดังๆเลยเลย ขอบคุณครับ อ่ะตอนแรกว่าจะสนุกต่อคุณแม่ขอเพลงอะไรครับ เหมือนคุณแม่จะขอเพลงอะไรสักอย่าง อะไรนะ พบรักปากน้ำโพ เป็นบุญตาที่ได้มา ปากน้ำโพ พบน้องคนโต โคโกใส่เสื้อสี ใส น้ำใจเอื้อเฟื้อเดี๋ยวนะผมผมยังร้องไม่จบเลยแม่ว่าอะไรนะ ลมเรือไม่อยากลาไกล อยากพายเรือซื้อนาซื้อไร หวานไม่เป็นอยากอยู่ใกล้ แม่คน ตอนคนจนอย่างฉัน ยิ้มหวานไม่เป็นคุณพี่นี่ขยันจับมือเนาะ ที่มีบทเล่นไม่เป็นเหมือน ลม โอ้ย ผมก็หวานไม่เป็นข้างหลังข้างๆนี่ก็บิ้วบิ้วนะแม่ นี่ครับ สามสองหนึ่ง ประกบขอหน้าไม่ทันสมัย เอ่อ หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้ม ก็ยิ้มไม่ทันสมัย พอยิ้มหวานน้องจึงได้พานเปลี่ยนใจ ไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานก็ใส่บาดใจบาดคอ ขอบคุณครับ แม่ขออะไรเอ่อเอางี้ไหมเดี๋ยวเราสร้างกลุ่มไลน์ที่กลุ่มหนึ่งเข้าไปนั่งขอเพลงคุยกันไหมถ้างั้นวันนี้ไม่ไม่น่าจะได้เลิกนะแม่นะ ขอสักเพลงเถอะแม่จะไปนอนแล้ว คุณแม่รีบนอนไปไหนเนี่ยฮะ อ่ะเพลงอะไรฮะของแม่เมา <laughs> สวยขยี้ใจ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบนี้มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอา บุญ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอะไรนะ ที่บ้านมีแม่ครัวหรือยัง ต้องการแม่ครัวหรือเปล่า แม่ทำกับข้าวอร่อยนะ ไม่เป็นไรครับทุกวันนี้ผมทำกินเองก็ได้ครับแม่ ขอบคุณครับ เป็นคนเช็ดเสาไฟก็ได้โอ้โห ล้างหลังคาก็ได้โอ้ยพอดีบ้านผมไม่มีหลังคาแม่ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ โอเคครับ อ่ะเราพักกันมานานพอสมควรแล้วฮะ เช็คเสียงรอบฮะเผื่อกันว่าใครเครื่องดับแล้วบ้าง ใครยังไหวอยู่ขอเสียงหน่อยฮะ ด้านหน้าด้านหลังนี่ ยังมีแรงกันอยู่นะถ้าพร้อมแล้วป่ะ เพลงนี้ครับมอบให้กับทุกท่านนะครับผมยังแจ๋วอยู่แน่ๆทุกคนเลย เดี๋ยวขอดูสเต็ปการเต้นด้วยนะ เดี๋ยวเต้นตามผมนะทุกคน อ่ะด้านนี้ก่อน ขอดูเอวหน่อยขอดูเอวทุกคนหน่อย ทางนี้ทางนี้ยังไง ตรงกลางตรงกลางว่าไง ว่าว่าว่า อีกก็ พอสาบอายุวันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบ พอสามสิบทำไมยังสวยยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยข้าวตังน้ำรังอมวย ยิ้มยังหวานแต่ด้วยฟ้าผู้อ่อยยังมองตาแป๋วเอาพบใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่อ่ะเอาสี่สิบยังแก้ว แก้วจะจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลก็เอ่ยมามันเอามาตอน ห้าสิบโอ้ยแม่แก้มสองสิบ เอาห้าสิบดูสิยังสวย ถ้ายังไง ดูอ่ะ โอ้โห ทางนี้ทางนี้บ้างทางนี้บ้าง นี่โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง สุดยอดครับ เอ๊ะ โอ้โห ผมไม่เหรอจริงปะเนี่ย เอาใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเอาห้าสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าดี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันแล้วก็เยมาเอามาตอน หกสิบ โอ้ยแม่แก้มสองสิบเอาสามสิบดูสิยังสวยเอาสี่สิบดูสิยังสวยเอาห้าสิบดูสิยังสวยเอาหกสิบดูสิยังสวยเอาเจ็ดสิบดูสิยังสวย เก้าสิบ ดูสิ ยังสวย เหนื่อยกันยังฮะ ยัง ถ้ายังใช่ไหมไปฮะ มา ขอดูก่อนยังไงดิ ตรงนี้ตรงนี้ มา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 สุดยอดตรงกลางบ้างนี่สีชมพูทั้งหลายนี่มา มามามา ขอบคุณครับ ครับผมแป๊บนึงนะครับน้องชาย อะไรนะฮะ ได้ครับแป๊บนึงนะ ขอบคุณครับผมครับ อ่าขอบคุณครับ อ่ะมาฟังเพลงกันต่อเลยครับผม ขอบคุณครับ สนุกให้เต็มที่ฮะเพลงนี้ฮะ ได้แล้ว อย่าลืมต่อสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันเธอมาตอนย้อนไปอายุแกยังไม่จะพอดี จึงต้องออกมายืนระเรงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆลูกสาวก็ต้องมายามราตรีอย่าลืมโตพี่ดอกวันที่ฉันรัก ชีวิตจะนาต้องมาเพียงให้จอบหนัก มองแก้วมองงานกันจังแต่สู้ทนทำเก็บนำมาหลายปี คือต้องออกมายืนระเรงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ จะได้สายเอวก็ดีสายที่ความที่ได้กินละกี่ก็มา มา โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอฮะโอ ฮะโอฮะโอฮะโอ โอ ฮะโอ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 ไปไปไป บัดนี้ยายแหลมยายเหลา ผมยาวผิวขาวเงาจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังให้ลูกคอยนั่งพัดปีเอาใจ เป็นหน้าที่ที่ของใจกลางโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเจอสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัทโท อ่ะขอดูสเต็ปฝั่งนี้หน่อย เห็นเต้นกันสนุกสนานเหลือเกิน โอ้โหยอดเยี่ยมไปเยี่ยมไป ปักนี้แหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังที่ลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นหน้าที่ที่ของใจกลางโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเจอสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัทโท